ครับผม หัวเทียน นะครับอของคันนี้เป็น ยามาฮ่า ร้อย ยามาฮ่า Fino ร้อยยี่สิบห้า ไอ เนาะ หัวเทียนของเขา ของรถหัวฉีด ส่วนมากทุกรุ่นนะครับจะต้องมีตัวต้านทานนะ ตัวต้านทานก็จะมีสัญลักษณ์ ตัว R นะนี่ เห็นไหมถ้าเป็น เอ็น จี เค นะ เอ็น จี เค ก็จะเราจะจำกันง่ายหน่อย คือมันมี R นะ R คือตัวต้านทานนะไม่ใช่ Racing นะ ที่เข้าใจกันเมื่อสมัยก่อนนู้น อ่า หัวเทียนเดิมของคันนี้คือที่ใส่มานะ เป็น อ่านี่นะครับเป็น ซี เจ็ด เอส เอ ธรรมดาเนาะ ก็อันนี้ ผมไม่ได้บอกว่าใส่ไม่ได้นะ ใส่ได้มันเกี่ยวเหมือนกันหมดเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยนี้ นี่ให้ดูก่อนอ่า ซ้ายมือ คือมีตัวต้านทานนะ ซี อาร์ หก เอส เอ เนี่ย แต่แต่ขวาเนี่ยมันเป็น ซี เจ็ด เอส เอ นะ อ่า ต่างกันยังไงก็ต่างแค่มีตัวต้านทานมีตัวต้านทานแค่นี้ เนาะ อ่าเพราะอะไรล่ะ เออ เพราะอะไร ก็ ตัวต้านทานก็ชื่อมันบอกอยู่มันต้องต้านทาน เนาะ อ่านี่เนี่ยออกมาเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยออกมาเลย นี่นะ ซี เจ็ด จะไม่บอกว่ามันใส่กันไม่ได้นะ จะใส่ ตัวนี้เข้าไป ไฟก็ออกหัวเทียนนะ เหมือนกันใส่ไฟออกหัวเทียนเหมือนกัน จะใส่ตัวนี้เข้าไปไฟก็ออกหัวเทียนอ่ะ ก็ใส่กันได้เนี่ยเพราะมันเหมือนกันเห็นไหม แต่ใส่ไปแล้วมันมีเอฟเฟกต์ไง แค่นั้นเอง มันมีเอฟเฟกต์กับระบบ อิเล็กทรอนิกส์ของรถอ่ะ นะครับเขาถึงจะเป็นต้องใส่ตัวต้านทานมานะ แค่นั้นแหละครับก็ใส่เอ่อ เราควรจะใส่ให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตเขาแนะนำเนาะ เพราะเราไม่ได้ทำของเราเองไง ครับมันมีผลมีเอฟเฟกต์ กับระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรถ นะครับ จะเพราะ มีกระทบเรื่องอะไรนั้นก็มันละเอียดอ่อนมากเลย เนาะผมพูดเป็นวิชาการไม่เป็น นะ ถ้าในคาบูนะเราก็จะใช้ตัวไม่มีตัวต้านทานเนาะ เพราะระบบ สั่งงาน ของคาบูจะไม่ไม่ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์อะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแต่ของรถหัวฉีด ส่วนมากนะครับ ทุกรุ่นทุกค่ายนี่แหละ จะต้องมีตัวอ่ะกับหัว ตัวต้านทานนะ เอ็น จี เค ที่มี R นะครับอันนี้ อ่าส่วนอ่ะ นิดหน่อยแล้วกันอ่า นี่นะ ตัว ตัวเลขหกเลขเจ็ดเนาะ คือ ระดับ ระบบเอ่อไงดี ระดับระบายความร้อนดีกว่า ของหัวเทียนนะ มันเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ย เหมือนกันทุกอย่างเลย มันต่างกันแค่ การระบายความร้อน เนาะ เบอร์ อะไรอะเบอร์เจ็ดเนี่ย จะระบายความร้อน ได้ดีกว่าเบอร์หก แต่ระบายความร้อนดีกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าตลอดเสมอไปนะครับ อ่าเพราะว่า อธิบายไม่ถูกอะมันเป็นวิชาการอะไรก็ไม่รู้เนาะไม่ได้เตรียมตัวมา เดี๋ยวไปลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตแล้วกันเนาะ ว่าหัวเทียนร้อนหัวเทียนเย็นคืออะไร นะครับ ก็ใช้ให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์ ที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมาแค่นั้นเองเนาะ ถ้าเราไปปรับแต่ง เครื่องยนต์มา เราก็ต้องเลือกใช้เบอร์หัวเทียนให้มันถูกต้องเหมือนกัน นะครับ นิดหน่อยแล้วกันครับ หัวเทียนนะครับ หัวเทียนเนี่ย ผมแนะนำให้ไปซื้อที่ศูนย์นะครับว่าจะเป็นหัวเทียนหรือปลั๊กหัวเทียนนะ อะไรของ หัวเทียนปลั๊กหัวเทียน อ่าพวกเนี้ย ผมแนะนำให้ไปซื้อที่ศูนย์นะถ้าไปร้านอะไรเนี่ยเขางงนะ บางทีเขาไม่ค่อยมีเขาจะไม่ค่อย ไม่มีอ่ะแทบหายากที่จะใช้หัวหัวเทียนสั้นที่มี อาร์ นะ เนี่ย ไปผมไปที่ร้านอะไรนะเขางงนะ ทุกร้านนะครับเขาไม่เขาไม่ได้สต็อกตรงนี้ไว้เขาจะมีแต่ เนี่ยหัวเทียนที่ไม่มี อาร์ นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เอามาผมผมไปฟิตผมไปฟิตเขา อ่าต้องเอาหัวเทียนที่ที่มีตัว อาร์ เขาเขาที่ร้านเขาไม่มีไง เราจะเป็นต้องไปที่ศูนย์ นะก็คือไปที่ศูนย์ทีเดียวเลยจบเนาะไม่ต้องไปร้านอะไรหรอกเพราะบางร้านเขาก็ไม่มีเขาไม่ เขาไม่ได้ซื้อมาขาย เอ่อ ทั้งหัวเทียนและปลั๊กหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนราคาสูงนะ เขาเลยไปสต็อกไว้ นะครับแล้วก็ ปลั๊กหัวเทียนของ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวยาวนะ เนี่ยผมท่องเข้ามาเนี่ยมันยาวนะ ต้องใช้ตรงรุ่นนะครับฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะ ครับ เขาจะยาว นะครับถ้าเป็น ตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะตัวหนึ่งร้อยสิบห้าหรือเอ่ออะไรอะ มิโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันสั้นเนี่ยมันจะสั้นเท่านี้ เยอะนะ ผมก็ไม่รู้นะ ครับต้องไป คือถ้าอะไร ที่ฟิตๆน่ะไปที่ศูนย์น่ะ ทีเดียวครับ